โตโน่นอกใจณิชาเลิกกับณิชาหรือยังอ่ะเดี๋ยวสรุปให้ฟังนะคะ หลังจากที่ มีทีมข่าวนะคะ โทรไปพูดคุยนะคะ เพราะว่ามันมีประเด็นว่าโตโน่เนี่ยนอกใจณิชา ทีเนี้ยเขาก็เลยโทรไปหาผู้จัดการ ผู้จัดการก็บอกว่าเรื่องราวเนี่ยมันเกิดขึ้นเมื่อผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ ก็คือว่าเหมือนตอนนั้นเนี่ยผู้จัดการเขาไปผ่าตัดหรือทำอะไรสักอย่างหนึ่งเลยไม่สามารถที่จะขับรถได้ เขาก็เลยจ้างผู้หญิงคนนี้มาทำนู่นทำนี่ขับลงขับรถให้ ทีนี้เนี่ย ก็คงมีการคุยกันประมาณสองอาทิตย์ ก็คงมีการแบบตอตอแต้แต้กันคุยกัน แต่ทีเนี้ยความมันมาความมันมาแตกตรงที่ว่าผู้ผู้ชายของผู้หญิงคนนั้นก็คือแฟนของผู้หญิงคนนั้นเนี่ยเขาโทรมาเหมือนแบบแบบวินวินผู้จัดการว่าแบบเออแบบรู้ไหมว่าทำไมยังไง something เขาคุยกันนะอะไรอย่างนี้ ซึ่งผู้จัดการเขาก็แบบเออจะไปรู้ได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าตอนที่ผู้หญิงเข้ามาในวงเนี่ยเขาก็เป่าประกาศว่าเหมือนกับว่าโสดไม่ได้ไม่ได้มีเขาเรียกนะไม่ได้บอกว่าเออมีแฟนหรืออะไรยังไง เพราะว่ามันก็เป็นแบบว่าเหมือนแบบ feel แบบวงดนตรีวงเล่าก็คือแบบว่าเออแบบเซลๆอะไรอย่างเงี้ยกันเนาะทีนี้ เขาก็เลยโอเคบอกให้แบบว่ายุติการทำงานยุติต่างๆ แล้วคุณก็ไปเคลียร์กันเอง ระหว่างผู้หญิงคนนั้นนะคะที่ที่เหมือนจะคุยกับโตโน่กับแฟนเนี่ยเพราะว่า เพราะว่าเหมือนกับว่าแฟนโทรมาวีนไงว่าแบบว่าเนี่ยรู้ไหมว่าผมอย่างนั้นอย่างนี้อะไรก็ว่ากันไปเหมือนแสดงตัว something ก็ให้หยุดการทำงานไปทีนี้นักข่าวถามต่อว่าแบบแล้วความสัมพันธ์ของทั้งสองคนเป็นยังไงบ้างก็คือเขาบอกว่ามันก็เป็นช่วงที่เขากำลังปรับจูนกันก็มีห่างๆกันไปเนาะ ทีเนี้ย เราเขาก็เลยยังตอบไม่ได้ว่าอะไรยังไงทีเนี้ยเขาถามถึงเรื่องว่านอกใจไหมเขาก็ใช้คำว่า ก็เป็นการคุยกันประมาณสองอาทิตย์แต่ว่าก็คือไม่รู้ว่าอะไรยังไงต่อ แต่ว่าผลกระทบ จากข่าวที่ออกมาเนี่ยแน่นอนว่ามันจะต้องกระทบกับโตโน่แน่ๆเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คงจะต้องติดตามต่อไปว่าเรื่องราวเนี้ยมันจะเป็นยังไงต่อไปยังตอบไม่ได้เพราะว่ามันเป็นเรื่องเป็นความสัมพันธ์เนี่ยมันเป็นเรื่องของคนสองคนระหว่างโตโน่กับณิชาซึ่งแต่ก่อนหน้านี้เนี่ยมันมีการห่างกันแล้วห่างกันอยู่แต่ยังไม่ใช้สถานะว่าเลิกกันแต่พอมีเรื่องข่าวเนี่ยมันมีผลกระทบหลายอย่างทั้งเรื่องของความรู้สึกและเรื่องของผลงานต่างๆที่โตโน่จะต้องเจอเพราะว่าโตโน่ก็คือ เขาเรียกอะไรเป็นผู้ชายที่เขาเรียกอะไรฟอร์มดีมาตลอดนะเนาะแบบพ่อเทพบุตรพ่อฟอร์มดีแต่ว่าเราจะสังเกตนะเราจะเจอข่าวแบบนี้บ่อยๆนะแบบว่าแบบมาจ้างมาอยู่ใกล้ตัวจ้างมาอยู่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คือแบบว่าอ่ะปากกระแหมเกิดจะเกิดจะรักกันเกิดจะชอบกันขึ้นมาอ่ะเราคนนอกผู้จัดการเขาตอบแค่นี้ ก็ติดตามต่อไปว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงแต่คิดว่า เขาเขาเขาทิ้งท้ายมาว่า แฟนของผู้หญิงคนนั้นเนี่ย คือพร้อมจะเดินหน้าเต็มกำลังอะในการที่จะแฉหรือว่าการที่จะแบบ เหมือนเหมือนเปิดโปงมันน่าจะมีหนึ่ง สอง สาม สี่ออกมาอีกคิดว่าไม่จบแค่นี้เนาะแน่นอนน่าจะมีหนึ่ง สอง สาม สี่ออกมาอีกเพราะฉะนั้นติดตามนะคะชาวบ้าน เหนื่อย ติดตามค่ะ กดไลค์กดแชร์นะคะติดตามค่ะ